สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงการเชื่อมจุดในงานเชื่อมไฟฟ้านะครับ การเชื่อมจุดในงานเชื่อมไฟฟ้าก็จะมีอยู่2แบบนะครับ2วิธีนะครับ วิธีแรกก็คือเชื่อมธรรมดานะครับ ก็คือเมื่อเราแตะปลายลวดเชื่อมลงไปกับชิ้นงานนะครับ เมื่อเกิดการอาร์คเกิดขึ้นนะครับ ให้รักษาระยะอาร์คระหว่างปลายลวดเชื่อมกับชิ้นงานไว้ 1-2 มิลนะครับลวดเชื่อมมันหดขึ้นดันลงที่เดิมนะครับ ดันลงที่เดิมเรื่อยๆ จนกว่าได้ขนาดตามที่เราต้องการแล้วก็ยกออกนะครับ เป็นวิธีแรกนะครับ วิธีที่ 2 คือการหมุนหรือการเขียนเป็นวงกลมนะครับ เมื่อเราแตะปลายลวดเชื่อมลงไปกับชิ้นงานนะครับ เกิดการอาร์คเกิดขึ้นนะครับ เราก็ค่อยหมุนจากวงกลมเล็กๆนะครับ แล้วค่อยขยายโตออกไปเรื่อยๆนะครับ จนได้ขนาดตามที่เราต้องการแล้วก็ยกออกนะครับ สิ่งสำคัญของการเชื่อมจุดนะครับ ก็คือมุมของลวดเชื่อมนะครับ เราต้องวางมุมนะครับ ให้ลวดเชื่อมนะครับ ตั้งฉากลำตัวของเรานะครับ แล้วเอียงไปข้างที่เราถนัดนะครับ ถ้าถนัดซ้ายก็เอียงไปด้านซ้าย ถ้าถนัดขวาก็เอียงไปด้านขวานะครับ 5-15 องศานะครับ โดยประมาณแบบนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาลองเชื่อมแบบวิธีที่ 1 กันเลยนะครับ วางชิ้นงานใกล้ๆตัวนะครับ เอาปลายลวดเชื่อมไปใกล้ๆชิ้นงานนะครับเนาะ ให้ลวดเชื่อมตั้งฉากกับลำตัวนะครับ เอียงไปข้างที่เราถนัด 5-15 องศานะครับ ถ้าพร้อมแล้วก็แตะลงไปแล้วก็ปิดหน้ากากนะครับ
เกิดการอาร์คเกิดขึ้นนะครับ ให้รักษาระยะอาร์คไว้นะครับ 1-2 มิลนะครับลวดเชื่อมมันหดขึ้นดันลงที่เดิมนะครับ ดันลงที่เดิมเรื่อยๆนะครับ ดันลงช้าๆนะครับ จนได้ขนาดตามที่เราต้องการแล้วก็ยกออกนะครับ
การเชื่อม แบบจุดแบบที่1นะครับ แบบที่2คือการหมุนนะครับ หรือการเขียนเป็นวงกลมนะครับ มุมของลวดเชื่อมก็คือ ให้ตั้งฉากกับลำตัวและเอียงไป ด้านที่เราถนัดนะครับ ลงไปนะครับ
เกิดอาร์คเกิดขึ้นนะครับ ค่อยหมุนนะครับ หมุนช้าๆนะครับ ไม่ต้องรีบ ถ้าคิดว่าได้ขนาดตามที่เราต้องการแล้วก็ ยกออกนะครับ
การเชื่อมจุดก็มีอยู่2วิธีลองเอาไปฝึกกันดูนะครับ